อ่ะโอเคครับมา recap กันครับกับ EP ที่ 6 นะครับผม
อืม
EP นี้จริงๆเราก็ พูดถึงความสัมพันธ์ที่มันต่อยอดกันมานะครับผมของตัวไทม์กับกอย่าจริงๆไทม์ก็อยากจะลุกจีบกอย่าเต็มตัวจริงๆเขาก็รู้ลึกๆนะชอบตัวละครที่เขารู้ว่าเขาแค่อุปโลกเป็นแฟนกัน
กับตัวย่าอืม ก็ยังไม่ได้อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ตกลงแล้วเขาก็รู้จักที่จะเรียนรู้แล้วก็ที่จะรอคอย
ใช่เขาก็รู้แหละว่าคือมันเป็นการเหมือนกับต้องการยัดเยียดแหละแต่จริงๆแล้วเขารู้นะว่าจริงๆมันสำหรับเขาว่ากอย่ายังไม่
อืม
say yes เขาขอที่จะรอแล้วกันว่า
ใช่ อืม
ตกลงเนี่ยเดี๋ยวรอให้เธอพร้อมและฉันรู้สึกว่าฉันว่าเห็นเธอรักฉันแล้วอะฉันถึงจะถามเธออีกครั้งหนึ่งว่าเธอรักฉันหรือเปล่า
คือสิ่งหนึ่งที่ว่า EP นี้บอกเราอะคือเหมือนตัวพี่ทีอะเขาเห็นว่าไทม์มันมีการเปลี่ยนไปพอล่าสุดที่มันมีปัญหาเรื่องของฮานะคือไทม์ take action ในการแก้ปัญหาเองแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างเองถูกปะแต่ทั้งที่ก่อนหน้านี้รู้จากน้องชายดีว่าน้องชายไม่ใช่คนแบบนี้เลยแล้วก็สร้างแต่ปัญหาไม่เคยเข้าไปเคลียร์ปัญหาอะไรให้เลย
แล้วก็อาจจะต้องเคลียร์ด้วยอารมณ์แต่อันนี้คือการ
อืม
take action ของตอนฮานะเขาเคลียร์ด้วยเหตุผลมากและทำว่า
อืม
ฮานะเป็นตัว drive ตัวไทม์อย่างดีเลยให้ไทม์เข้าใจความรักมากยิ่งขึ้นว่า
ใช่
เวลาที่เรารักใครมากๆแล้วเราควรจะเป็นขั้นไหนเราควรจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือเขาควรใช้เหตุและผลเราควรจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมพี่เทียถึงเชียร์ไทม์เพราะว่าจริงๆพี่รู้ว่าเขารู้สึกว่าถึงแม้กอย่านะจะเป็นผู้หญิงคนธรรมดาคนหนึ่งนะแต่อย่างน้อยก็คือทำให้น้องเขาอะได้เหมือนเป็น human being มากขึ้นมีความรู้สึกรู้ที่จะเติบโตแล้วก็รู้จักรับผิดชอบ
คือแฮมว่าด้วยความที่ระบบของแม่เขาเลี้ยงเขาให้เหมือนกับเป็นแบบผู้ปกครองเป็นคนที่ไม่ได้สนใจคนอื่นไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของคนอื่น
อืม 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 ทำแค่นี้ฉันให้เธอทำแค่นี้เธอทำตามที่ฉันบอกก็พออืม
ไม่ต้องสนใจความรู้สึกคนอื่นทุกอย่างมันจัดการได้ถ้าเธอใหญ่พออย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกของเขาตอนนี้เหมือนพี่เทียมองว่าตัวเขาใช้ความรู้สึกความห่วงใย empathy ของความเอาใจใส่คนอื่นเข้ามามีผลกับชีวิตมากขึ้นซึ่งพี่เทียมองว่าสิ่งนี้มันดีกว่า
อืม มันสำคัญกับการใช้ชีวิตสำหรับน้องเขามากกว่า
นั้นสิ่งที่แม่เขาสั่งมาพี่เทียก็ ignore เหมือนกันพี่เทียรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากให้น้องฉันไปในเส้นทางนี้มากกว่าที่แม่ต้องการ
อืม เหมือนคอยเป็นคนที่คอย support อยู่ใกล้ๆแล้วก็คอยเฝ้าดูแล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างอืม
แต่เรื่องมันก็เหมือนกับในช่วงที่เรนกลับมามันก็เลยเป็นช่วงของการ EP ที่กอย่าก็เริ่มสับสนเหมือนกันว่าสรุปเขาความรู้สึกของเขายังอยู่ที่ใคร
คือมันเหมือนมันไม่ชัดเจนอะถามว่าก็รู้สึกดีกับพี่เขามาก่อนแต่ก็เคยคิดว่าพี่เขาน่าจะไปจบกับพี่มิลานที่ฝรั่งเศสก็อาจจะไปได้ดีแต่กลับมาครั้งนี้ดูพี่เขามีทีเล่นทีจริงมีคอยหยอด
แล้วก็ดูเขาเปลี่ยนไป
เออแล้วบางทีก็ดู เงียบๆดูเหมือนมีปัญหาอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วก็คือเขาก็เลยเหมือนกับเขาก็ลังเลอยู่ว่าตกลงนี่รักแรกของเขามันเป็นยังไงแล้วตกลงเขาก็ยังไม่ได้ say yes กับตัวไทม์แต่เขาก็มีช่วงที่เหมือนกับ เหมือนหวั่นไหวนะเพราะรู้สึกว่าตอนที่เหมือนกับไทม์ตอนที่เขามาคุยกันที่สะพานเนาะที่สวนสัตว์เหมือนกับว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มันแบบมีความเปลี่ยนไปบางอย่างเงี้ยที่เขาจะรักได้
อืม ก็เหมือนเขารู้จักที่จะปรับตัวแล้วก็เหมือนแบบรู้ว่าเราไม่ชอบอะไรแล้วก็พยายามจะลดตรงนั้นไปอืม
ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ว่าไทม์ไปต่อยเทสลาเทสลาคือกันสมัย
อืม
<laughs> ก็คือหน้าต่อยจริงแหละเขารู้สึกว่าเราเป็นไทม์อ่ะเราก็คงจะต่อยคนแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามาว่าคนที่เรารักแล้วก็แบบว่าเพื่อนของคนที่เรารักด้วยอะไรเงี้ยแต่แค่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวกอย่าก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันคืออะไรแม้แต่คณิงก็ไม่รู้เพราะคิดว่าเทสลาคงโกหกคณิงแหละแล้วก็หาเรื่องเลิกคณิงสุดท้ายมันก็เลยกลายว่าตัวคนผิดมันไปอยู่กับตัวไทม์แทนอะไรเงี้ย
อืม อืม
กอย่าก็ไม่ได้ฟังสีฟังแปดอะไรแล้วก็เอาเรื่องว่าไทม์เป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่า
แหมแต่อย่างว่านะอยู่ก่อนหน้าเนี้ยก็เขาเป็นคนแบบนี้แหละมันก็ด่วนตัดสินใจว่าอ่ะก็เธอก็เป็นเหมือนเดิมไงเธอไม่เคยเปลี่ยน
ใช่ คือเขาก็ตัดสินคนด้วยภาพลักษณ์ที่เขาเห็นมานั่นแหละก็เหมือนกับที่กวินกับ
อืม
MJ ก็เข้าใจว่ามันก็ไม่แปลกที่เขาจะเข้าใจแบบนั้น
ก็ก่อนหน้านี้แกก็เป็นแบบนี้นี่ก็ไม่จะแปลกใจเลยที่เขาจะคิดแบบนั้นอืม
ก็ชอบที่เขาหาทางออกให้ว่าอ๋อแต่ถึงจะคิดแบบไหนก็ตามมาสุดท้ายคนจะโกรธกันทะเลาะกันนะความรักมันคือการให้อภัยและการพูดคุยกันคือการที่ใครขอโทษใครก่อนก็ได้มันไม่ผิดหรอกถ้าสมมติเราผิดก็ขอโทษถึงเราไม่ผิดเราขอโทษก่อนเดี๋ยวมันก็จะได้คุยกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาก็ให้มุมมองความรักที่ดีเหมือนกับที่พี่แอดบอกว่าตัวกวินไม่น่าจะให้มุมมองความรักได้นะอะไรเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าคนที่เป็นคาสโนวาแบบเขาอ่ะน่าจะเข้าใจความรักได้ดีนะเขาถึงแต่แค่เขาอาจจะไปทำกับใครสักคนหรือ
อืม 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 ใช่ อืม แต่เขาทำไม่ได้ไง
commit กับใครบางคนไม่ได้แค่นี้เอง
อืมหรือเขาอาจจะมีปมทำให้เขาเป็นคนแบบนี้
เราก็อย่าลืมว่าตัวกวินเขามีรักแรกของเขาอยู่เหมือนกันคนที่เขาชอบแต่ไม่รู้ว่าเขามีปมอะไรเหมือนกันทำให้ตัวเขากลายเป็นคนที่เจ้าชู้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม ก็แบบ play around แล้วก็ไม่ commit กับใครเลย
ใช่อ่ะพอสุดท้ายพอเป็นแบบนั้นโอเคตัวถามเขาก็เข้าใจแล้วก็จะหา moment ที่จะมาขอโทษกอย่าสุดท้ายก็คือ
อืม
มาเป็น moment จังหวะที่ความจริงมันออกมาว่าไอพี่เรนกลับมาเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่เข้าทราบความจริงแล้วว่าตัวเขากับพี่มิราเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้แล้วเสือพี่มิราก็มีคนใหม่
เข้ากันไม่ได้ ได้เจออะไรที่มันใช่มากกว่า
ที่มันคลิกกันมากกว่า
อืมเพราะตอนแรกเขาแค่ไม่มั่นใจแต่พอมันเริ่มมีคนอื่นเข้ามาแล้วมันเห็นว่าเฮ้ยมันเหมาะมันเข้ากันได้ดีกว่าเขาก็เลยรู้ว่าโอเคนั่นคงไม่ใช่ที่ที่ฉันจะอยู่ข้างๆพี่มิลาแหละก็ต้องกลับมาเมืองไทย
อีกอย่างหนึ่งคือว่าพี่มิราก็ยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะเขาอาจจะรู้สึกดีกับเรนจริงๆก็ได้แต่พอเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งอ่ะมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ย
อืม
มันอยู่คนละโลกกันจริงๆเขารู้สึกว่าเขายังรักกันอยู่แต่แค่ความรักเหมือนที่ตัวเรนเข้าใจเลยว่าความรักมันไม่ได้แค่ความรักอ่ะความรักไม่สามารถที่จะประคองทุกอย่างไปได้เราไม่สามารถจะอยู่กับคนคนหนึ่งได้ด้วยความว่ารักอย่างเดียวมันต้องมีหลายๆสถานะหลายๆ status
อืม อืม เหมาะสมไหมเข้ากันได้ไหมคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าเข้าหัวอกหัวใจเข้ากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีหลายหลาย factor
หลายๆอย่างเนาะพอมันเห็นว่ามันแตกต่างกันทั้งเรนก็เข้าใจพี่ราพอเจอคนใหม่เขาเข้าใจว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่แล้วเขาเป็นแค่น้องความรู้สึกมันอาจจะเป็นแค่น้องแล้วเขามีคนอื่นที่รู้สึกว่ามันน่าจะคลิกกันมากกว่าก็เลือกที่จะทิ้งตัวเรนไปแล้วชอบประโยคที่มิราเขาทิ้งไว้ว่าเหมือนกับของที่ดีก็เก็บไว้สิตอนที่ส่งหน้ากล่องมาและในสมุดก็ขอให้เจอรักที่ดีกว่าเรานะส่วนพี่มิราก็รู้ว่า
อืม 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 อืม
ต่างคนต่างรักกันเราเคยมีความรักต่อกันแต่สุดท้ายวันนี้มันไปต่อไม่ได้เขาก็อวยพรให้เรนไปเจอคนที่ดีกว่า
อืม แต่พี่ชอบฉากนั้นนะ คือเขาใช้สมุดวาดภาพสเกจของเรน
ในการเล่าเรื่อง
แล้วมันเหมือนกับค่อยๆไปอ่ะแล้วก็ค่อยพูดปุ๊บ แล้วค่อย flashback แล้วค่อยพลิกไปทีละหน้าให้ลมมันพัด แล้วภาพอ่ะจริงๆมันบอกถึงว่าเขาอ่ะสังเกต แล้วเขารู้มาตลอดมันคือการเปลี่ยนแปลง เขารู้ว่ามันคือความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไป และรู้ว่าสถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนไป ซึ่งเขาก็ตัดสินใจแล้วที่เขาจะทิ้งความทรงจำนั้นไว้ ความรักนั้นไว้ที่ปารีส
แล้วก็ทิ้งสมุดไว้
อืม
ชอบเหมือนที่พี่แอดบอกคือสมุดแต่ละภาพที่เขาวาดออกมามันคือจากรอยยิ้มของพี่มิราค่อยๆเป็นไม่ได้ยิ้มไม่ได้ยิ้มไม่ได้ยิ้มแล้วก็ห่างนั่งโต๊ะห่างไปมันแบบ
ภาพที่เคยใหญ่ก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆอืม
ใช่ใช่มันแปลว่า ทางภาพดีเล่าดีนะแฮมรู้สึกว่าเขาเข้าใจที่จะเล่าหลายๆ คือมันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นการที่เล่า flashback อย่างเดียวอ่ะมันทำให้คนรู้สึกว่าโอเคมันเป็นการเล่าแบบ straight แบบ straight line แต่พอมันเล่าแบบเนี้ยมันทำให้เรื่องมัน
อืม
cross กันแล้วมันเหมือนกับทั้งอดีตทั้งภาพที่เห็นอยู่แล้วก็ตัวละครที่น้ำตากำลังไหลออกมาเอ่อล้นน่ะ
ใช่ มันส่งไงมันส่ง
มันส่งทุกอย่างมาพร้อมกันรู้สึกว่าเขาเล่ามาได้ดีแล้วแฮมว่าตัวน้องดิวอ่ะก็เล่นอารมณ์ออกมาได้ดีด้วยรู้สึกว่าเขาเหมือนกับแบบค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยแล้วก็เตรียมจะแบบปริแล้วน้ำตาแตกออกมาแล้ว
อืม แต่ฉันขัดใจนะคือตอนเขาพูดอ่ะมันก็จะเหมือนกึ่งกึ่งเสียใจจะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้นะฉันดูแล้วมันแบบ
อืมอืม
สับสนเหมือนเขาเสียใจไม่สุดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืมแต่จะเข้าใจว่ามันก็มีเวลาทำใจมาสักพักแล้วอ่ะ
แฮมว่ารู้สึกว่าเขาทำใจแต่แค่รู้สึกว่าตัวกอหญ้าแค่ไปสะกิดต่อมเขาขึ้นมาแฮมว่าตัวแฮมว่าเขารับรู้มาแล้วแต่มันยังไม่รู้จะร้องไห้กับใครแล้วพอวันนี้อยู่ดีๆมันเหมือนกอหญ้าสะกิดต่อมอ่ะมันก็จุดที่น้ำตาแตกไง
อืม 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 อืม
มันเหมือนกับคนที่มันอัดอั้นแต่มันไม่มีจุดปลดล็อกก๊อกยังไม่ได้เปิดอ่ะพอวันนี้กอหญ้ามาสะกิดมันก็เลยน้ำตาไหลแต่พอจะน้ำตาไหลเต็มที่ก็ไม่ได้เพราะว่ากอหญ้าใหญ่กว่าคือกอหญ้าก็เล่นใหญ่กว่า
อืม โอ้โหแล้วก็น่าสงสารนะตูก็คือกระตะโกนแบบคือพี่เข้าใจเลยว่าทุกครั้งที่เขาจะแสดงอารมณ์อ่ะเขาจะไม่ใช่ผู้หญิงที่เหนียมแล้วก็เก็บแล้วก็ไปร้องไห้เงียบๆคนเดียวเขาจะเป็นคนระเบิดแล้วก็พูดออกมาให้หมดเลยและนี่คือความรู้สึกที่ฉันคิดหมดเลยฉันจะเป็นยังไงฉันก็ร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วยอ่ะคือเป็นผู้หญิงเปิดเผยอ่ะโอ
อืม อืม เขาจะปล่อย แล้วตูเล่นใหญ่เล่นใหญ่หนัก้ทุกฉากจริงๆแล้วเล่นฉากนี้เขาก็เหมือนกับว่าฉันก็เปิดเผยมันเหมือนความรู้สึกเขานะคือเขาปล่อยคนที่เขารักอะ ไปหาพี่ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากให้คนที่เรามีความสุขแต่ความสุขตรงนั้นมันกลับไม่ใช่เป็นความสุขของคนที่เขารักแล้วมันกลับมาเจอแบบนี้เขาก็รู้สึกเขาก็ความรู้สึกของคนที่เรารักคนคนนึงอยู่อะแล้วอยู่คนที่เรารักมันไม่มีความสุขแล้วอะแล้วมันเหมือนการตัดสินใจของเราคือเชียร์ให้เขาไปหาความสุขอะแต่วันนี้เขากลับมาแบบร้องไห้กลับมารู้สึกเป็นเราเราก็แซดนะ
อืม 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 จริง เหมือนพลาดตรงที่ว่าเราอ่ะเป็นเหตุผลที่ทำเขาให้เขาไปแล้วดันไปทำให้เขาได้แบบไปเจอความรู้สึกที่ไม่ดีแล้วเอากลับมา
เออ ใช่ และเรื่องมันอาจจะต่อยอดมาจากตอนที่วันเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาทำให้คันนิงเลิกกับแฟนด้วย
อืม เหมือนโทษตัวเองไง
เออมันมีโทษตัวเองหลายอย่างมากเหมือนเขาเป็นสาเหตุของหลายๆความสัมพันธ์ที่ทำให้คนเขาไม่รักกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ชอบที่เรนเขาอธิบายว่าไม่ใช่เพราะ
อืม เลิกกัน
you ฉันไปเจอความจริง
มันเป็นตัวเขาเองมากกว่า
ต้องขอบคุณยูด้วยที่ทำให้ฉันไปเห็นความจริงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไปเจอคำตอบอืม
แต่ทีนี้มันก็ไม่แน่นอนอีกว่าตอนนี้เรนเขารู้สึกดีกับกอย่าหรือยังคือแฮมรู้สึกว่าโอเคในซีรีส์หรือเวอร์ชันก่อนๆมันต้องรู้สึกดีกับกอย่าแล้วแต่แฮมรู้สึกว่าตอนเนี้ยเรนมันเหมือนกับว่าหากับพอวิ่งไปหาสิ่งหนึ่งไม่ได้ฉันก็กลับมาหาสิ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันลืมฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าฉันลืมมองอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จำปะตอนที่เขาคืนภาชนะเขาพูดว่าเนี่ยเพิ่งจะมาเห็นคุณค่าตอนได้ของกลับคืนมา
มันเหมือนกับเขาเพิ่งมาเห็นคุณค่าของกอย่าตอนนี้แล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยแต่กอย่าตอนนี้ก็เริ่มจะห่างจากเขาไปแล้วแล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้กอย่าความรู้สึกเขาอะมันเหมือนกับคนที่ปล่อยคนรักไปแล้วอะการจะกลับมาใหม่ก็อาจจะยากเหมือนกัน
ใช่ อืม เพราะตอนนั้นน่ะเขาชอบนะแต่เขาก็รู้ว่าเขาอ่ะรักพี่มิลาก็ต้องปล่อยพี่เลนไปแต่สุดท้ายอ้าวดันไม่สมหวังตอนนี้กลับมาอีกแล้วจะยังไงล่ะ
มันเหมือนคนไม่ move on ไปประมาณนึงแล้วอยู่ดีคนนี้ก็จะกลับมาอย่างเงี้ยคนนี้เพิ่งเข้าใจความรู้สึกตัวเองขณะที่เพื่อนตัวเองก็กำลังรักคนคนนี้อยู่เหมือนกัน
เออ อืม กำลังจีบกันอยู่ in love กับคนนี้อืม
มันก็เป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนที่ต้องเป็นขัดแย้งกันอ่ะเพราะว่าเพื่อนคนหนึ่งแบบมันเหมือนความรักของเราทำให้เพื่อนขัดแย้งกัน ก็เหมือนกับทุกๆเรื่องในโลกนี้ <laughs> คนจะขัดแย้งกันอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกไม่เงินก็ความรัก
เออผลประโยชน์อะไรเงี้ย
ผลประโยชน์อะไรเงี้ยสุดท้ายก็มาขัดแย้งกันในเรื่องความรักส่วนขณะที่แม่ของไทม์เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนที่ทำว่าเขาเป็นคนที่เขาเข้าใจโลกไงเขารู้สึกว่าอะไรที่มันสะกิดนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่มันก็กระตุ้นได้เพราะเขาเห็นภาพแล้วยิ่งเขาเป็นคนสืบ ทุกจังหวะเวลาของลูกขนาดเนี้ยเขาต้องรู้เลยว่าจุดอ่อนตอนนี้ของลูกอ่ะมันอยู่อะไร
อืม เขาไม่อยากให้ลูกไปเสียเวลากับเรื่องไร้สาระมั้งอืม
เขาก็รู้แหละว่าจุดอ่อนของลูกตอนเนี้ยมันคือความรักแล้วเขารู้ว่าความรักของจุดอ่อนของความรักคืออะไรแล้วเขารู้ว่าลูกเขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาอย่างโชคโชนเพราะฉะนั้นน่ะเขาแค่สะกิดต่อมอะไรนิดหน่อยอ่ะ
แล้วก็คือหวังใช้ลูกสาวก็ไม่ได้เรื่องสุดท้ายฉันต้องกลับมาจัดการเอง
แต่ชอบที่เขาบอกทิวลิปนะเพราะเขาก็แทนมาเข้าใจความหมายของทิวลิปมาเนี่ยเพราะว่าทิวลิปมันไม่ได้มีความหมายเดียวไงบางทีความหมายในด้านความรักก็ใช่แต่ความหมายของที่แม่ของไทม์พูดก็ถูกว่ามันคือวิกฤตการณ์ของความที่ทุกอย่างมันอยู่ในเปลี่ยนแปลงเวลาอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอ่ะมันจะไม่มันแย่เสมอ
อืม อืม เกิด crisis ไง
เพราะฉะนั้นแม่จะไม่ยอมให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปทำว่า
ในสิ่งที่เขา control เขาต้องอยู่อย่างนั้น
ใช่เพราะว่าตอนนี้แม่เขาสืบทุกวันเขาคงจะรู้แล้วแหละจุดอ่อนของลูกเขาว่าเดี๋ยวเขาจะเล่นอะไรเขาก็รู้แล้วว่าความรักคือจุดอ่อนเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเล่นให้ถูกอ่ะเขาต้องเล่นที่ความรักแต่ไม่ได้ที่กอหญ้า
ตามที่เขา อืม อืม
แต่เขาต้องเล่นกับความรักของลูกเล่นความรักของลูกมันให้ลูกมันรู้สึกว่าความรักมันไม่สมหวังมันความรักมันไม่เห็น success ไม่ได้ดีอย่างที่คิดอะไรเงี้ย
จะได้แบบเลิกคิด
จะได้เลิกคิดเรื่องความรักสักที
อืม
ก็ต้องรอดูว่าเขาจะ เล่นกับลูกเรื่องไหนนะฮะเป็นแม่ที่น่ากลัวมาก
แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งตอนแรกแบบแรกพี่ยังดูแล้วพี่ไม่เข้าใจตอนที่ตุ๊กตาหมีมันกลับมาที่บ้านแล้วเขาต่อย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 แล้วเข็มกลับมันทิ่มมือซึ่งงงมันเจอหลักฐานอะไรวะแต่ฉันก็ไม่รู้นะพี่เดานะเขารู้สึกว่าเขาอาจจะสื่อว่าเวลาเธอโกรธอะเวลาเธอทำอะไรไปโดยใช้อารมณ์อะบางทีมันก็ทำลายตัวเองทำให้เราเจ็บปวดได้เหมือนกันอืม
ว่าเป็นไปได้ให้รู้สึกว่า ตัวกอย่าก็รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกผิดแหละกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าว่าตกลงมันคืออะไรแล้วพอเขาเห็นตุ๊กตาตุ๊กตามันเหมือนเป็นตัวแทนของไทม์ในตอนนั้นที่เอ้ยเขาก็ดีกับเรานี่หว่าเพราะมันเหมือนกับว่าเหมือนน้องเตือนไงว่ามันแย่ขนาดนี้เหรอ
อืม ใช่ อืม
สุดท้ายว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะคือตอนนั้นเขาก็ดีแต่ทำไมเขาทำแบบนั้นมันเหมือนพยายามจะหาเหตุผลว่า
ใช่ ไม่รู้ไงมันเกิดอะไรขึ้นอืม
เหมือนเขาแบบว่าเขาก็เหมือนอยากจะขอโทษนะเพราะเขาตอนที่มาหาที่กลุ่ม F4 เห็นไหมเหมือนเขาจะแบบเอาไม่เห็น F4 อยู่ที่โต๊ะแต่เผอิญว่าเรื่องของเรนมาดันเข้ามาก่อน
อืม
กอย่ามันเลยไม่มีเวลามาคิด
ตัวเองเขาก็รู้สึกผิด
กลายเป็นว่าเขาก็เลยไปสนใจเรื่องเรนก่อนพอสนใจเรื่องเรนไทม์ก็ดันมาเห็นก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตไปอีกอาจต้องรอดู
อืม
EP หน้าว่าไทม์กับเรนเขาจะยังไง
ไปยังไงอืม
เพราะแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นเนี่ยแหละเพราะว่าถ้าตามเวอร์ชันอื่นก็เป็นแบบนี้คือแต่สุดท้ายเรนจะวิ่งตามกอย่าแต่กอย่าจะไปรักไทม์แล้วอะไรเงี้ยแล้วไทม์จะมี moment ที่แบบทำให้กอย่าหลงรักขึ้นไปเรื่อยๆ
ความรักอะพี่ว่ามันก็พูดยากนะเราเคยชอบคนนี้แต่มันไม่จำเป็นต้องชอบเสมอไปบางทีคนเรามันไปเจอเหตุการณ์ไปเจอเหตุผลอะไรระหว่างทางทำให้ความรู้สึกมันเปลี่ยนกันได้
ไม่แล้วตัวไทม์จริงๆเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนที่แคร์เพื่อนเขาแคร์ความสัมพันธ์แล้วเขาแค่คนต้องการให้คนกระตุ้นเฉยๆ
อืม อืม พี่ว่าจริงๆ nice นะคือตัวตนของเขาเป็นคน nice แต่เขาแค่แสดงไม่ออกเขาแสดงออกไม่เก่งเออ
มันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วพอมันเป็นแบบเนี้ยกอย่าก็จะสงสารคนแบบนี้
อืม
และว่าเดี๋ยวพอเขาเจอเรื่องอะไรหนักๆอ่ะแล้วกอย่าจะรู้สึกว่าเอ้ยมันต้องเห็นใจคนแบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะจริงๆตัวพี่เรนไม่ได้มีอะไรให้เห็นใจนะ มันคือความรักที่ผิดหวังกันมาทั้งสองคนแต่มันไม่เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจแต่พอเขาเห็นชีวิตของไทม์เขาอาจจะเห็นใจไทม์มากกว่าก็ได้อะไรเงี้ยมันจะเริ่มจากความเห็นใจพอเข้าใจแล้วก็ไปเรียนรู้กันแล้วก็เป็นความรักอ่ะรอดูกันครับผมกับ
ใช่ อืม อ่าฮะ
EP ต่อๆไปว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะ EP นี้ก็จะเห็นความแซ่บๆของกวินกับ MJ นึงในการถอดเสื้อ
ที่สระว่ายน้ำ จริงๆนะถ้าจะถอดขนาดนั้นนะไม่ต้องใส่มาเสื้อ
อ่ะโอเคครับอ่ะไว้ดูกันต่อนะครับผมใน EP หน้าว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไง EP นี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับฝากติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook
ครับ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย